สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ เพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูนะครับ นี่กำลังแอบถ่ายอยู่นะครับ แอบถ่ายปลานิลหมันนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ คือหลาย ๆ ท่าน ยังไม่มั่นใจนะว่าสายพันธุ์ปลานิลหมันเนี่ย กินสาหร่ายไหมกินแพลงก์ตอนไหมนะครับ มาดูกันครับสังเกต อันนี้ผมพยายามซูมไม่เห็นครับ เขาจะแทะตามก้านที่เป็นก้านหญ้านะครับพูดง่ายๆว่า คือแพลงก์ตอนสาหร่ายที่ติดอยู่เนี่ยครับ คือเขาแทะจนหมดนะครับ เนี่ยพอดีผมมาก็กลัวแล้วระแวงเห็นไหมครับนี่ เนี่ยตัวที่นอนเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยสังเกตนะครับ พอดีเข้าไปไม่ได้เข้าไปใกล้เขาเขาจะวิ่งหนีอยู่นะครับ นะครับเขาจะ ซอกแซกหากินตามโคนต้นไม้กันครับ อันนี้คือ อ่าดูดูดูเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อันนี้คือต้นไม้ในน้ำนะครับ มืดๆนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ย ตอนนี้จะเป็นต้นไม้เลยครับ ตอนนี้เหลือแต่ก้านแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ มีแต่ก้านที่แข็งๆเขาไม่สามารถกินได้เห็นไหมเห็นใบไม้เขาจะกระดุกกระดิกไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ จะกระดุกกระดิกโยกไปโยกมากันครับ นี่คือเขากำลังเลาะหาสาหร่ายหาแพลงก์ตอนกินกันครับ และปลานิลหมันของผมเนี่ยสังเกตไหมครับเขาจะทำให้น้ำบ่อผมเนี่ยใสมากเลยนะครับ น้ำใสเห็นพื้นเลยครับที่นี่น้ำลึกนะครับ คือถ้าเติมเต็มก็ลึกถึงสองเมตรครึ่งเลยที่นี่นะครับ ก็ยังน้ำใสอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆสำหรับทุกท่านที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานิลหมันนะครับ ประเด็นก็คือผมจะบอกว่าตอนนี้ปลานิลหมันของเพชรเนี่ยสามารถลงได้ทั้งน้ำน้ำจืด น้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็ม ล่าสุดเราเอาไปลงเค็มถึงสามสิบสอง พี พี ที นะครับ ก็คืออยู่ได้กินอาหารโตดีนะครับ ปกติเลย นะครับ แต่แต่ต้องเรียนให้ทราบว่าการเลี้ยงปลานิลหมันในน้ำเค็มเนี่ยอัตราการโตอาจจะช้ากว่าน้ำจืดนิดหนึ่งต้องพูดอย่างนี้นะครับ แต่เรื่องเนื้อความแน่นความอร่อย หายห่วงเลยครับ คือต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าปลาเอาปลานิลหมันเนี่ยไปเลี้ยงในน้ำเค็มนะครับ คุณ สุดยอดมาก มันจะเนื้อจะแข็งจะแน่นอร่อยมาก คล้ายๆปลากระพงครับ ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับพี่ๆน้องท่านใดที่มีความสนใจนะครับ เราสามารถพัฒนาพรีเมียมได้นะครับทำให้เกรดปลาปินปลานิลหมันเนี่ย ทำให้มีราคาสูงขึ้นได้ เพราะว่าเนื้อเขาอร่อยไม่มีกลิ่นสาบนะครับ ฝากไว้ด้วยกันสำหรับสายพันธุ์ปลานิลหมันนะครับ ท่านใดมีความสนใจนะติดต่อคุยกับเพชรได้เลยครับ เดี๋ยวผมบอกเทคนิคต่างๆ ให้ มีบ่อเล็กบ่อใหญ่และไม่สำคัญนะครับ สำคัญคือต้องมีความรู้นะ ถ้าคุณมีความรู้ตรงนี้นะครับ ความรู้ไม่ต้องหาที่ใครครับมาหาที่เพชรได้เลยนะครับ เพราะว่าเพชรมีประสบการณ์ตรงนี้มาหลายปีมากนะครับสำหรับการทำปลาน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสิ่งดีๆตรงนี้กับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ